กลับเข้าสู่รายการขอเคลียร์เดือดทางช่อง Star TV สดทุกวันดังทุกเรื่องทีวีเพื่อทุกคน และตอนนี้เรายังคงอยู่กับพี่แวร์โซครับ
ครับน้องโก้ครับ
พี่แวร์โซครับ ชีวิตพี่นี่มันหฤหรรษ์มาก
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องละครความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
นี่เรื่องงานนะ
เรื่องงาน
ยังไม่บอกนะว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งวันเปิดกล้องวันแรกต่างจังหวัดคิวแรกเลยนะ ขับรถไปตี 5นัดกอง7 โมงเช้านะ
เออ
ต้องไปถ่ายต่างจังหวัดขับรถขับหา location หาไปหามาเสยขึ้นฟุตบาทยางแตกกลางทางตอนตี 5กว่าๆทำยังไงแบบงงกับชีวิตมาก
เออ คือช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ใช
คือบางครั้งไอ้เรื่องที่เราแบบว่าอาการงานเราผ่านไปแล้วเราด้วยความตั้งใจแต่ในความรู้สึกของคนอื่นอาจจะมองว่าเราตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบจนเลยเป็นเรื่องที่มาของความเข้าใจผิดว่าเราดูเยอะกับงานที่เราตัดสินใจทำ
่ อืม อืม
แต่มันมีส่วนอื่นๆด้วยที่บอกว่าในชีวิตของคุณแวร์โซเนี่ยก็เหมือนกับมรสุมมันเยอะเหลือเกิน
ใช่
คือ
ไม่หรอกเหมือนข้างบนเนี่ยเข
บททดสอบอะ
าให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ถือว่าบุญที่สุดละ
อืม
แต่ที่เหลือเราจะเป็นมนุษย์ยังไง
อืม
เราจะมีบททดสอบเราจะมีสิ่งรอบข้างเราจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยแบบไหนเราจะรับมือยังไง
เขาบอกว่าคุณเนี่ยนะ ซื้อบ้านก็มีปัญหาซื้อรถก็มีปัญหา
ซื้อคอนโด
ซื้อคอนโด
ก็มีปัญหา
ก็มีปัญหา
ทุกวันนี้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่จ้า
แต่ทุกอย่างต้องผ่อนหมดเลยเพราะไปอยู่ไม่ได้เพราะทุกอย่างมีปัญหาหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่อ่ะสมมุตินี่
เอามาเรามาเท้าความชีวิตความมีปัญหากับเรื่องการเป็นเจ้าของทรัพย์สินของคุณสิ
เดี๋ยว ดิฉันจะทำให้ดูนะคะบ้านนะถ้าวาดภาพให้ดูนะคะ
โอ้ บ้านคุณอันนี้คือพูดถึงบ้านก่อน
พูดถึงบ้านก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ยังไม่เคลียร์ปัญหาอีกเหรอ
ก็ตอนเพิ่งจะปลดได้เมื่อ2-3 ปีนี้เอง
ไปล้างแล้ว
ยังไม่ล้างก็มีคนมาช่วยได้หน่อยนึง
เดี๋ยวก่อนนั้นแล้วบ้านทุกวันนี้หลังนี้ขายไปยัง
ให้เขาเช่า
แต่ก็คุณก็ยังเป็นเจ้าของอยู่
ก็ยังจะเป็นของอยู่ดอกเบี้ยก็บานดอกเบี้ยคือเงินเก็บลูกนะคะตอนที่ซื้อนี่บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวนี่เป็นโซนบ้านเดี่ยวนี่เป็นโซน
อืม
ทาวน์เฮาส์ที่แวร์อยู่แล้วตรงนี้กำลังจะสร้างทาวน์เฮาส์เฟสหนึ่งอีกเฟสหนึ่งแต่แวร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้เป็นที่โล่งอยู่ไปอยู่มา ตรงนี้เกิดขึ้นตรงนี้เกิดขึ้นแล้วตรงนี้ก็สร้างมาอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็สร้างบานออกไปอย่างนี้แล้วเฟสหนึ่ง500หลังคาเรือนเฟสหนึ่งกี่500
อืม
1,000 2,000 2,500 3,000แล้วเราอยู่ตรงนี้
คือเหมือนไข่ดาวคุณอยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วอยู่ได้ประมาณ3 หรือ 4 เดือนเนี่ยค่ะก็เริ่มเป็นโรคผิวหนังภูมิแพ้ผิวหนังอย่างหนักเราเป็นนางแบบผิวนะเราเคยถ่ายผลิตภัณฑ์ครีมทาผิวครีมอาบน้ำสารพัดอย่างคือถ้าถามถึงนางแบบผิวเนี่ยว่าติด1
อืม อืม
ใน 10นะ
อืม
จนเราเน่าเฟะจนเราแบบ หาทางรักษาไม่เจออะ
พวกแพ้ฝุ่นละอองแถวๆนั้น
ใช่ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าแล้วทำไมเด็กเล็ก
อืม
ๆ อยู่แล้วไม่เห็นแพ้ ซึ่งเด็กเนี่ยรูขุมขนยังไม่เปิดมันปิด
อืม
ซึ่งมันเข้าไปไม่ได้ ก็กลายเป็นคดีความว่ากันไปอย่างงู้นอย่างนี้ถึงอุทธรณ์เราก็ขี้เกียจสู้แล้วเหนื่อย
แล้วจบยังไงคดีนี้เรื่องบ้าน
ก็คือจบโดยความที่เราเขาพยายามจะนำเสนอว่าเราร้อนเงินเราขาดเงิน เรามีปัญหาเราสติไม่ดีเรา บ้าบออะไรของเราไป
อืม
เราก็เลยอ่ะด้วยความที่ทนายเองไม่ค่อยไปกระตุ้นกับอะไรให้เราสักเท่าไหร่ ก็เลยจบด้วยความที่ว่าช่างมัน เราก็ผ่อนต่อไป เราก็หาคนมาเช่า
แล้วได้ค่า compensate หรือชดเชยอะไรบ้างไหม
ช่วงแรกที่มีประเด็นเรื่องท่อตกท้องช้างอ่ะ ก็จะได้ตรงนั้นแหละ
เขาก็เข้ามารับผิดชอบมากขึ้น
แต่นั่นแค่ท่อตกท้องช้างเข้าไปอยู่บ้านเดือนหน้าฝนกดชักโครกตุ๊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 กมันเกิดจากเราปะล่ะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะจนหาสาเหตุเจอก็เขาก็ดูแลตรงนั้นให้ไป
อืม อืม อืม
แต่เรื่องฝุ่นละอองที่มันมาจากสิ่งที่เขาก่อสร้าง2 3 4 5 พันหลังคาเรือนนั่นน่ะเขาก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ หาว่าเราแบบว่าเป็นโรคนี้อยู่แล้ว หาว่าเราอยากได้เงินจากเขาหาว่าเราที่เคยได้ค่าชดเชยนู่นนี่กลายเป็นว่ารู้ว่าเขาให้เงินง่ายก็เลยจะมาเอาเงินเขามันก็ไม่ใช่
อืม แต่ผ่านไปแล้ว10 ปี
ผ่านมาบ้านหลังนั้นก็มีอายุ10 ปีแล้ว
แต่ก็คือว่าตอนนี้ก็เลยปล่อยให้มันผ่านแบบงงๆไป
ก็
ก็ผ่อนไป
ผ่อนผ่อนไปมีก็ทำงานมีแรงมีปัญญาก็ผ่อนผ่อนผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ ตอนนั้นไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ก็มีความรู้สึกว่ามันเสียค่าอพาร์ตเมนต์เดือนละตั้ง8,000 10,000เสียดายตังค์เนาะ
บ้านที่ซื้อก็ต้องไปจ่ายค่าผ่อนแต่ก็ไม่ได้อยู่
ค่าผ่อน ก็ไม่ได้อยู่
แล้วก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์
ก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ก็เสียอีกทางหนึ่งคิดไปคิดมาไปซื้อคอนโดอยู่ดีกว่า ยังไงผ่อน
อืม
ไอ้ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์มันก็ยังเป็นคอนโดของเราถ้าวันหนึ่งมันหมด
อืม
ก็ซื้อมาจากนั้นก็ไปซื้อคอนโดได้อายุตอนนี้น่าจะ8 ปีแล้วค่ะ ก็อยู่ได้ประมาณ2 ปี ปีกว่าๆปีที่2เข้าปีที่3เริ่มมีน้ำไหลมาตามจุดที่ไม่ควรไหล ทุกวันนี้เกล็ด
ในห้องเราเราอยู่ชั้นอะไร
เราอยู่ชั้น3เราอยู่ชั้นตรงกลางมี5 ชั้น
อ๋อ อ๋ออืม
เกล็ดแก้วมณี
คือไหลมาจากข้างบนซึม
ใช่ มันซึมมาจนแบบว่ามีน้ำตกอะหยดระเบียงกับห้องนอนเราอะตรงห้องนอนเรา
เอ๊ะแล้วปกติพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่ความผิดของห้องเราเนี่ยส่วนกลางต้องรับผิดชอบไหม
คือ หนึ่งต้องคุยกับนิติส่วนกลางสองต้องคุยกับห้องข้างบน เอาช่างมาดูน้ำเขาบอกว่าน้ำมันมาจากที่สูงมันไม่ผุดขึ้นมาเป็นตาน้ำหรอก ก็เคลียร์กันไม่จบ
เออ
เคลียร์กันไม่จบก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมีทนายเข้ามาเกี่ยวอีก
อืม เป็นเรื่องคดีความอีก
ก็ใช่แล้วมีวิศวกรเข้ามาดูแล้วทีหนึ่งก็ยังไม่จบก็กลายเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่คือจะให้เราซ่อมของเราเอง
อืม อืม
เราก็บอกว่าเราซ่อมภายในห้องเราเองเนี่ยมันซ่อมที่ปลายเหตุเราซ่อมได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไอสาเหตุที่น้ำมันมา ถ้าคุณไม่ซ่อมตรงนั้นน่ะเพราะเราเคยทาสีห้องใหม่ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันก็มาอีกแล้วมันก็บวมอีกมันไม่ได้ซ่อมที่ต้นเหตุ
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมันรั่วจากตรงไหนคุณต้องหาให้เจอ เราจะซ่อมก็ได้เราจะจ่ายก็ได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่เรา
อืม
คนที่มีหน้าที่จ่ายตรงนั้นก็จ่ายกลายเป็นว่า ถ้าหาสาเหตุเจอ ผู้สืบค้นหาสาเหตุเราก็ต้องจ่าย ถ้าหาสาเหตุเจอแล้วเราก็ต้องจ่ายเขาสรุปอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย
อืมแล้วตอนนี้เป็นคดีความไหม
เรา ก็พรุ่งนี้จะมีทนายกับวิศวกรเข้าไป
หรือว่า โอ้
ดูกันของเขามาชุดหนึ่งของเรามาชุดนัดคุยกันเป็นหลายรอบมากแล้วเราก็ไม่จบสักทีหนึ่ง
อืมอืม มันไม่จบกี่ปีแล้วไอ้เรื่องคาราคาซังเรื่องคอนโด
มันไม่จบ 8 ปีค่ะ
คุณลบกับเรื่อง
เราถ่ายภาพนี้น้ำจากน้ำตาน้ำหยดรูนิดเดียวจนตอนนี้รูเท่านี้แล้วจนกระจกระเบียงกระจกห้องนอนเราอ่ะเป็นแบบเหมือนเคยไปเที่ยวถ้ำหินงอกหินย้อยป่ะ
อืม อืม อืม
เป็นเกล็ดอย่างนั้นแล้วอ่ะ
คือ ซื้อบ้านก็มีปัญหาเรื่องฝุ่น
เหมือนเขาไม่อยาก
ซื้อคอนโดมีปัญหาเรื่องน้ำ
ก็มีเรื่องน้ำ ในจุดที่ระเบียงและคอนโดระเบียงเรานะ คอนโดที่คอนโดของเราที่ระเบียงไม่มีก๊อกน้ำทุกห้องแล้วน้ำมาจากไหน
เออ พอหลังจากนั้นไม่พอ
ซื้อรถ
ซื้อรถ ก็มีปัญหาเขาอีก
<laughs> ถูกค่ะ
จะดูซิว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากหรือดวงมันไม่ดีวะเนี่ย
โอ้ยเพื่อนนะรถรุ่นนี้นะมันออกมาตั้งหลายปีมากเพื่อนที่มีลูกใช้อยู่บอกเนี่ยขับรถไปส่งไปรับไปส่งลูกนะมัน
อืม อืม
ประหยัดน้ำมันมากเลยระบบไฟฟ้าเพื่อนอีกคนก็ใช้อยู่ดีมากเลยไม่มีปัญหาสองเจ้าใช้มาก่อนนั่นรุ่นแรกๆที่ออกแรกๆเลยนะว่ามาออกเมื่อตอน
เออ อืม อืม
4-5 ปีที่แล้ว
เราก็เลยคิดว่ามั่นใจว่า
นี่คือรุ่นพัฒนาแล้ว
ได้ศึกษาแล้วเพราะเราเจอประสบการณ์การซื้อแบบว่า
มันผ่าน ใช
ผิดพลาดมาหลายครั้ง
่ใช่แล้วนี่มันผ่านมาหลายการพัฒนาแล้วมันต้องดีสิแล้วออกพร้อมกันกับน้องอีกคนหนึ่งซื้อศูนย์เดียวกันพร้อมกัน
เออ อืม
พอถึงวันไปเช็คระยะปีแรกแจ็คพอตเลยจ้ามีปัญหา
อะไรอีกอะ
แบตเตอรี่ไฟฟ้า เจ๊งบงแล้วก็ว่าซื้อจำได้เลยซื้อให้ของขวัญตัวเอง
น็อก
คริสต์มาสอีฟ
เออ
ธันวาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วก็พอกุมภาข่าวออกว่ารถรุ่นเนี้ย มีปัญหา
มีปัญหา
recall คำว่า recall ว่าไม่เข้าใจว่า
เรียกคืน
ก็ใช่ไงว่าก็ไปที่ศูนย์เพราะว่าวันที่ว่าเช็ครถครั้งแรกปีแรกเช็คระบบไฟฟ้าเลยเขาบอกว่ามีปัญหาแล้วรถแวโดนอ่ะคนก็เอาไปเข้าชั่วโมงเดียวเขาเอากลับบ้านได้ว่าทิ้งเป็นอาทิตย์หาสาเหตุเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนรถให้วาเด็กเขาไม่เปลี่ยนเว้ยเขาไม่เปลี่ยนให้เรา
เออ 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 แล้วทำไงกับรถคันนี้ทุกวันนี้
ก็ผ่อน6ผ่อน5 ปีเนี่ยปีที่5
อืม
เหลือ10 งวดเหลือ10 งวดค่ะ
อืมอืม
ก็ต้องผ่อนแล้วใช้ไปแล้วก็จากราคาที่ซื้อตอนนั้นมูลค่า1,400,000 กว่า
อืม
เราก็เก็งกำไรว่าถ้าเกิดมันสัก5 ปี6 ปีมันก็คงจะเหลือสัก6-7 แสนเนอะ
อืม
ไปขายแล้วซื้อคันใหม่ไม่ต้องผ่อนนะคันเล็กๆรถธรรมดาก็ได้ตอนนี้เหลือไม่ถึง500,000แต่ก็ยังติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยตอนนี้เรายังติดอยู่อีก10
อืม อืม
งวด
แต่บ้านก็ยังติดไฟแนนซ์
<laughs> บ้านเขายังติดแบงค์
บ้านก็ติดแบงก์
คอนโดก็ติดแบงค์
คอนโดก็ติดแบงก์
รถก็ติดไฟแนนซ์
รถก็ติดไฟแนนซ์และ
อพาร์ตเมนต์ก็เช่า
อพาร์ตเมนต์ก็ยังเช่า
อ้าวแล้วไม่งั้นดิฉันจะอยู่ที่ไหนล่ะคะดิฉันก็ทุกวันนี้จะเช่า
อ้าว ก็ หินงอกหินย้อยของคุณไง
คุณนอนไหวเหรอคะติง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 อย่างนี้ทุกวัน
อ๋อ อ๋อ โห
ไหวเหรอคะคุณอยู่เชื้อราเต็มบ้านเลยค่ะหนังสือหนังหาที่เก็บเอาไว้ที่ถ่ายแฟชั่นสมัยสาวๆตู้หนังสือเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าเหม็นอับเชื้อรา ลูกว่าไม่ปอดพังตายเหรอ ไม่ต้องพูดถึงแวร์หรอก
แล้วคุณแวร์อย่างเงี้ยอยู่กับลูกกันแค่สองคน เคยคิดท้อแท้ใจกับชีวิตบ้างไหม
ก็ถึงได้คลั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง Facebook บ้าบอออกไปไงคุณ แต่ว่ามันไม่ใช่อารมณ์ที่เราจะทำจริง เราเหนื่อยเราเหนื่อยแบบเราเหนื่อยเข้าใจไหมว่าเราเหนื่อยอะเราไม่คุณ
ฉันเข้าใจ <laughs> ชีวิตฉันเหนื่อยเหลือเกิน
เราเห็นคนอื่นน่ะบ่นขายก๋วยเตี๋ยวขายของฝนตกน้ำท่วมขายไม่ได้เขาบ่นกันได้ทำไมเราบ่นบ้างไม่ได้อะ
แวร์โซ เดี๋ยวจะให้เธอบ่นอย่างเต็มที่เพราะเท่าที่พูดคุยกันมานี้นะ คือ คุยกันวันเดียวไม่จบแล้วล่ะขอเป็นอนุญาตเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่จะต้องขอคุยต่อคราวหน้าแต่คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะขอเชิญน้องคนดีมานั่งคุยกันด้วยเพราะมีเรื่องคุยเยอะ
ค่ะ ลูก
เรื่องความคิดของคุณแวร์โซเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะแบบว่าเอ๊ะเขาคิดเหมือนหรือคิดต่างหรือเขามีแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร
ลองเป็นเราสิลองเป็นเราสิ
และลองเป็นแวร์โซหรือปัญหาต่างๆเนี้ยเป็นยังไงเห็นบอกว่าเลี้ยงลูกไม่เคยให้ลูกเข้าโรงเรียนหนังสือเลยเพราะว่าจะต้องเป็นครูแล้วสอนเองไม่ให้ลูกไปเจอเพื่อนเพราะกลัวจะนำสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน อันนี้จริงหรือคุณมีปัญหาเรามาคุยกันกับรายการขอเคลียร์เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องลานะเดี๋ยวเจอกันต่อเลย
เดี๋ยวมาคุยกัน โอเค
ต่อกันเลยคราวหน้านะครับกับคุณแวร์โซในรายการขอเคลียร์เดือด